ครับผมขอบคุณมากครับ นี่พี่น้องครับ สวัสดีครับผม มือมาขายเข่ามือเนี่ย เข่า8 สอบ อยู่ ไอ อำเภอ ห้วยขะยุงฮะ
อำเภอกันทรม
อำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษครับเขตพื้นที่ติดต่อกับห้วยขะยุง
อืม ขึ้นติดต่อกับอุบล
ติดต่อกับอุบลครับนี่ครับแถว พี่น้องไปบ้านผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็จะหูยโคกหนองบัว
อืม
แถวตลาดโคกหนองบัว
แม่น แม่น
นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ลงสี
นี่ครับโรงสีข้าวโชคชัยไพบูลย์
โชคชัยไพบูลย์ครับผม
ราคาข้าววันนี้ครับนี่ครับ พี่น้องบ้านเฮาก็เริ่มตอนนี้ก็เริ่มบางตาละ
อืมเขาเพิ่นละ
นี่ด้านเขา ก็เริ่มจะเบิดละ นี่ครับเฮาบ่ต้องรอคิวอะไรเหมือนเนี่ย
มาฮอด ขี่รถขึ้นมาสั่งรถ
นี่ คือรถจะสั่งเลย
เออ ก็สิขายเขาก็เอาบัตร ไปยืนยันเขาก่อน เอาบัตรไปว่างไว้ ให้พี่น้องเบิ่งเขาเนี่ยเขาแบบสอบนะ
นะครับเขา8 สอบสิได้จักบาทเดี๋ยวพามามึง นี่นะ 1 2 3 4 5 6 7ในประมาณ8 สอบ นี่ครับลงสี บางว่าเขา8 สอบสิได้จักบาท โลละเท่าไหร่เดี๋ยวสิมาชี้แจงอัปเดตราคาเขามือนี่
เขานี่เขาตากเลย
เขาตากแห้งนะ
เออหมุนกลับนะหมุนกล่องกลับน่าจะบอกนะ เขานี่เขาตากเรียบร้อยแล้วเป็นข้าวแห้ง ข้าวแห้งใหม่ ลงสีตอนนี้ข้าวสดอยู่ประมาณ12 บาท ข้าวแห้งสิประมาณ13 บาทกว่าๆแล้วก็เบิ่งก่อนว่าเปอร์เซ็นต์ความชื้นมันแห้งดีบ่กับ สิ่งเจือปนสิถูกหักจักแต้ม ถ้ามีข้าวแดงหลายก็ เขาก็หักหลายแต่ว่าตัวนี้เขาเปลี่ยนพันธุ์ข้าวแต่ว่าก็สิมีเจือปนแหน่จักหน่อยพวกเม็ดหญ้า แล้วก็ พวกเศษ ที่มาติดปนหน้าเขาสิหักออกจักเปอร์เซ็นต์
เขาอะไอ้ที่อาทิตย์ที่แล้วล่าสุดเขาซื้อเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่หูบ่ครับ
อาทิตย์ที่แล้วข้าวสดเพิ่งขายไป ประมาณ10 11 บาทกว่าๆนะ
นี่ครับพี่น้องนี่ถ้าเมืองดีๆนะเอารถไปขึ้นแมนบอปึ๊บ บัดนี้นี่เห็นบ่นี่2,704 กิโล แสดงว่ารถคันนี้2 ตัน 7
อืม
เอาไปอันเพื่อก็จะไปเอาเข่าออก เอาเขา
แล้วก็กลับมาสั่งไง
กลับมาสั่งเอารถเอารถออกก็จะเหลือจำนวนเข่า
อยู่ใน อยู่ในหัน
แสดงว่าอยู่นี่ประมาณ ถึงตันบ่เนี่ย
รถคันนี้ประมาณตัน4
ประมาณตัน4เขา700กิโล
บ่แล้วเขานี่น้ำหนักมัน2ตัน2ตัน7เขาประมาณตัน3
ประมาณตัน3
บ่ตัน3ก็ตัน4ไหมรถคันหนึ่งประมาณตันกว่า
นี่เขาก็จะขึ้นถึงตะซังเลยนั่น พี่เงี้ยเราได้บินมาเห็นมันนะ ขี่ไปใกล้ๆได้ปะนะ
ได้ได้
ขี่ไปมันกัน รอคิว นี่เขาก็จะขึ้นนี่ปุ๊บ ตะซังเขาเห็นมาเท่าไหร่ละ
แล้วสภาพเป็นไงเขาเนี่ยเท่าไหร่นะพี่นะ
เดี๋ยวพามาสัมผัสโอเค มันอยู่วะ บ่มัน <laughs> นี่ครับ รถเท่ากันอยู่ รถเท่า2 ตัน 2นี่ครับราคาเขา สูงสุดโลเจ้าบาทเนี่ย14 บาทได้ป่ะครับ เขาสูงสุดโลได้14 บาทป่ะครับ
ข้าวแห้ง
เขาแห้ง
อ๋อ ตัวนี้ราคาข้าวสด ตัวนี้ราคาข้าวเม็ดแดง ราคาข้าวแห้งตอนนี้15บาท50
เขาแห้ง10 บาทนะฮะ15 บาท 50โอ้
ตาก3 มื้อมาขาย
เห็น15 บาท
ครับผม ครับ
เฮ้ยจะโลนะ 2,000 กิโลตอนนี้2 ตัน เขาซ้ำนี่2 ตันนี่เนี่ยเพราะท่านโนบอกรถท่านโนบรถออกเลยเนี่ย
รถประมาณตัน3ตัน4เขาประมาณ600 500ว่าถึง500เขา ประมาณ400โลเขาตัน6รถประมาณตัน6หรือตัน5ลืมละ
เออมันหันเขาสั่งคนมาฮะ เขาลืมบอกเนาะ
ฮะ
<laughs> ลืมออก
ออกแล้ว
เขาออกแล้วมันบ่
เออ
นี่ครับ ครับ ตัวนี้ศูนย์คัดเมล็ดพันธุ์เขาเมื่อนี้
ไปเบิ่งเขาก็สิไปสุ่มตรวจ
นี่เพิ่นสิสุ่มตรวจแต่ละอัน แต่ละสอบครับ นั่น ช่วงนี้ข้าวเริ่มห่างแล้วแม่นบ่ครับ ประมาณอีกแค่อาทิตย์หนึ่งก็บ่มีล่ะ โดนๆสิมาทีหนึ่งว่ะเนี่ย
ข้าวตากหรือข้าวแห้งเพิ่นสิมาขาย
ตากกับขายสดนี่แนะนำให้เอาแบบไหนดี
แล้วแต่คนมักค่ะ
อ๋อแล้วแต่ผู้มัก พอมาขายข้าวแห้งหรือข้าวสดพอมื้อนี้
ข้าวสด
ข้าวสดอ๋อ
ร้านของพี่เพชรแม่นบ่คะ ร้านของพี่เพชรบ่
ใช่เว้ยป้ายเขาเนี่ย
นี่ข้าวแห้งนี่ความชื้นไม่เกิน15นี่ ตันละ 15,500 แต่ความชื้นเกิน 25% เพิ่นหมายถึงข้าวสด
ข้าวสด
ตันละ 12,200 ข้าวแห้งตัวนี้ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15%
โอ้ต่างหลายเลยเนาะ
ต่างกัน ตันละ 3,000 เด้
ตากดีกว่า กับค่าคนงานอีก
แม่น
สูสี
ค่าคนงาน ค่าคนงานค่าตาก ค่าแรงเจ้าของคิดไปเลยล่ะ คันนาบ่หลายก็แนะนำให้ตาก คันนาหลายก็บ่มีพื้นที่ตาก ก็แนะนำออกมาจัดขายสด
ตรงนี้ค่ะเออพี่
จ้า
ความชื้นเพิ่นนี่20%จ้ะ
20พอดีบ่
แม่นจ้ะ
แป๊บนะคะ
ความชื้นเฮา 14% 14.7
อ๋อผ่านเกณฑ์อยู่ซั่น
ความชื้นผ่านอยู่แต่ว่าผมเบิ่งข้าวแดงนำ
อ๋อ
ความชื้น 14.7 ความชื้นมาตรฐานอยู่แต่ว่า ต้องเบิ่งข้าวแกมก่อน ว่ามันสิหักบ่ ความชื้น18แต่ว่าเขางามมันก็เขาแดงแต่ปนเลยนะ โอ้ยไป14 บาทพุ่น โอ้ ขอไปดีในที่ละจัก10 20 สตังค์
แล้วก็50เนาะ
บ่ อีก20 สตังค์
ก็50เนาะ พอดี14 บาท 30อีก9 สตางค์เลย14 บาท
เขาสดบ่เนี่ย
สดสด
โอ้
สดสด14 บาท
นี่เขาห้อง
โอ้งามอยู่
สิเกือบคน
ได้13 บาท
เออ
90
เออเกือบ14 บาท
พอได้ปนอยู่ เดี๋ยวครับเราบ้านเรามาขายกัน เอา
นี่ที่ว่าเขาลงเองเขาสิเขียนว่าลงเอง
อ๋อ
ลงเองหมายถึงว่า
เขาจะให้พิเศษ
บ่ฮู้ว่าเขาสิหักอิหยังบ่ แต่ว่าคันใส่พนักงานเขายกเขาสิหักค่าแรงค่านั้นค่านี้นำนะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้เขาลงเองเขาสิให้เต็มบ่
นี่ครับ เขาได้13 บาท 90คือเมื่อคืนนี่ทางออกนะ นี่เขาสิวนไปหม่องเก่า ไปสร้างรถบัสเนี่ย
พวกเขาไปคืองามแต่ว่า บ่ต้องตากเลย <laughs> ได้จะมา14 บาท โอ้ยเงิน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 
เออว่ะ ต่างกันในห้างเนาะ
พี่นาตะไอ้ บ่ต้องเกี่ยวไว้เกี่ยวจะผ่าเกี่ยวสุดท้าย เกี่ยวแล้วมาเขาลงสีโลด
มันแทง นี่ เอาขึ้นมาสร้างนี่ครับพี่น้อง รถเก้ารถตัน ตันไหนนะ ลงลงลง รถเท่าตัน ตันเก้า ตันแปด
ไปเอาเงินไปเกิดเงิน
เอา ขึ้นเงินมองไหนครับ อ๋อ ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ นับมา เจ้าพัน
สรุปยอดได้ 2,000
2,000 วะ สาม
3,000 3,058 บาท
3,058 บาท
ได้กิโลละ 13 บาท 90 ตังค์ ข้าวทั้งหมด 220 กิโล ข้าวแปดสอบได้ 220 กิโล ได้เงิน หนึ่ง สอง สาม 3,058 บาท เอาไป
โอเคครับผม
ค่าถ่ายคลิป 8 บาท
<laughs> สำหรับคลิปของเราจบเพียงเท่านี้ครับ